วันนี้นะคะต้อมก็จะชวนทุกคนเนี่ยมาสร้างเรื่องอย่างง่ายๆกันค่ะแล้วเรื่องราวที่เรากำลังจะสร้างมันจะกลายไปเป็นการแสดงละครหุ่นเงาอย่างสั้นๆที่จะสามารถเล่นในโรงละครที่เราทำขึ้นมาเองในบ้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งค่ะยังจำสิ่งของที่เคยเอามาทดลองกับแสงและเงาได้ไหมคะให้เลือกมานะคะจะกี่ชิ้นก็ได้ค่ะและอันนี้ก็คือสิ่งของที่ต้องเลือกมาที่จะใช้ในการสร้างเรื่องเอาแล้วค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องเลือกนั่นก็คือตัวละครค่ะตัวละครเนี่ยมันก็มาจากที่เราได้ทำหุ่นเงาตัวเล็กจิ๋วไปนั่นเองค่ะจะเลือกมากี่ตัวก็ได้นะคะซึ่งวันนี้ต้อมจะเลือกมาสามตัวมีปลาตัวนี้มีปลาหมึกมีเต่าน้อยตัวนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวตามไปดูนะคะ เนื่องจากโรงละครของต้อมเนี่ยใช้โต๊ะเป็นโรงละครนะคะเพราะฉะนั้นที่ที่จะทำการแสดงก็คืออยู่หลังโต๊ะแบบนี้แหละค่ะขั้นตอนที่สองนะคะเราจะเอาสิ่งของที่เราเลือกมาจัดวางที่หลังฉากแบบนี้นะคะเพื่อให้เกิดเป็นสถานที่หรือเป็นฉากที่จะเกิดขึ้นในเรื่องค่ะเรื่องของต้อมเนี่ยต้อมจะจัดอุปกรณ์ข้างหลังฉากให้กลายเป็นสถานที่ยังไงได้บ้างตามไปดูเลยค่ะณใต้ท้องทะเลแห่งหนึ่งมีเต่าน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่วันหนึ่งในขณะที่มันเดินเล่นมันก็พบกับแสงประหลาดที่ส่องลอดออกมาจากใต้โขดหินใหญ่มันจึงเดินตามแสงประหลาดนั้นไปพอมันรู้ตัวอีกทีมันก็ถูกดูดเข้าไปอยู่ที่ใต้โขดหินนั้นซะแล้วโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตะโกนร้องเสียงดังในขณะนั้นเองก็มีเจ้าปลาน้อยตัวหนึ่งกับเจ้าปลาหมึกผ่านมาทางนั้นพอดีทั้งสองจึงตัดสินใจช่วยกันออกแรงที่จะเขยื้อนโขดหินนั้นเอ้ยเอ้ยอือออกแรงยังไงก็ไม่สามารถที่จะขยับโขดหินนั้นได้เจ้าปลาหมึกจึงนึกขึ้นได้ฮ่อที่ใต้ท้องทะเลแห่งนี้มีดอกไม้วิเศษถ้าเราได้กินเกสรดอกไม้วิเศษเราจะสามารถขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นได้ฉันจะไปตามหาดอกไม้วิเศษพอฉันกินเกสรของมันฉันก็จะตัวใหญ่แล้วก็จะสามารถขยับโขดหินได้ว่าแล้วเจ้าปลาหมึกก็ออกเดินทางเพื่อไปตามหาดอกไม้วิเศษมันต้องเดินทางผ่านปะการังสีสวยงามลอดอุโมงค์สาหร่ายทะเลแล้วในที่สุดมันก็ได้เจอกับดอกไม้วิเศษมันดีใจมากและก็กินเกสรดอกไม้วิเศษทันทีอื งำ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 พอมันกินจนอิ่มมันก็รีบเดินทางกลับเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าเต่าน้อยทันที ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเอาแล้วนะฉันจะขยายตัวให้ใหญ่ขึ้นแล้วนะฮึดฮึดโอ้ยฉันตัวใหญ่แล้วว่าแล้วเจ้าปลาหมึกก็ขยับเจ้าโขดหินครั้งที่หนึ่งฮึบ ครั้งที่สองฮึบฮึบในที่สุดเจ้าเต่าก็หลุดออกมาจากโขดหินจนได้ ขอบใจเจ้ามากเลยนะเจ้าปลาหมึกขอบใจเจ้าด้วยนะเจ้าปลาน้อยไม่เป็นไรหรอกจ้ะเนี่ยเราออกจากบ้านมาตั้งหลายวันแล้วพ่อแม่ต้องเป็นห่วงแน่เลยฉันก็เหมือนกันน่ะงั้นเรากลับบ้านกันเถอะปะ และนี่ก็คือขั้นตอนที่สามค่ะในการสร้างเรื่องโดยคิดจากสิ่งของที่เราเลือกและก็ตัวละครที่เรามีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของต้อมเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับใต้ท้องทะเล เรื่องของนักผจญภัยและคู่หูล่ะคะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรได้บ้างถ้ายังไงก็ลองแต่งเรื่องและก็ลองเล่นหุ่นเงาในโรงละครที่เราสร้างขึ้นมานะคะแล้วคราวหน้าเราจะมาโชว์กันค่ะ